สวัสดีครับเราแฟนคลับ Blue Lock ทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวตัวเต็มของ Blue Lock ในตอนที่ สามร้อยสิบสาม กันนะครับก็จะเป็นการย้อนอดีตเล็กน้อยของทีมไนจีเรียนะครับแล้วก็จะเป็นการ kick off ระหว่างไนจีเรียแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรารอมาดูกันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลย เปิดตอนมาในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าเปิดฉากนักรบนะครับแล้วก็จะมีการย้อนอดีตของพวกโอนาซีนะครับหรือว่าพวกกลุ่มไนจีเรียเล็กน้อยตรงที่ว่าอ้าวเขาก็เล่นกันบนสนามแบบทั่วไปเนาะสำหรับเด็กไนจีเรียกลุ่มนี้นะครับก็จะมีเบนโลที่เขาบอกโอนาซีว่าไปเลยหลังจากที่โอนาซีเนี่ยคือกระโดดจับบอลกลางอากาศนะครับและทางด้านโอโบอาโบนานะครับเขาเลยบอกสุดยอดไปเลยนี่หว่าโอนาซีแล้วก็คุโซะนะครับคุโซะเขาได้บอกโอนาซีว่ายิงไปเลยโอนาซีความหวังอันสดใสของพวกเราและหลังจากนั้นก็จะตัดกันมาที่ปัจจุบันเนาะคนประกาศในครั้งนี้จะมีอยู่สองคนนะครับคือคนแรกเนี่ยจะเป็นอัตสึโตะเทเลสะนะครับเขาจะพูดขึ้นมาว่าโอ้พบกันอีกแล้วนะครับผมอัตสึโตะเทเลสะนะจะมาเป็นผู้ประกาศแมตช์นี้แล้วก็อีกคนนึงคือผู้บรรยายจะมีชื่อว่าฮารุทาโร่นัตสึกินะครับคนนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้บรรยายนั่นเองเนาะและเขาก็เลยได้บอกว่าและผมนัตสึกินะครับเราจะคาดหวังอะไรได้บ้างจากฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ เอาละความกระตือรือร้นในแมตช์นี้เนี่ยได้เริ่มแล้วมันสุดยอดจริงๆแล้วก็เราจะได้เห็นว่ากลุ่ม A นะครับผมก็คือกลุ่มที่มีทั้งฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษรวมถึงไนจีเรียแล้วก็ญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเนาะซึ่งทางด้านเทเลสะเขาจะทบทวนให้เราดูกฎกติกาในแมตช์ครั้งนี้หรือว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ครั้งหนึ่งตรงที่ว่าคือการแข่งขันครั้งนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยจะมี หกสิบสี่ ประเทศจะถูกแบ่งออกมาเป็น สิบหก กลุ่ม แล้วก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมี สี่ ประเทศใช่ไหมซึ่งจะแข่งขันกันแบบพบกันทั้งหมดเลยนะและสองทีมอันดับสูงสุดในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองที่จะเหลือเนี่ยก็จะเหลือ สามสิบสอง ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายใช่ไหมรวมถึงแมตช์เพย์ออฟที่จะชิงที่สามเนี่ยก็จะเป็นแมตช์ที่ดุเดือดแห่งยุคสมัยนี้รวมๆแล้วก็จะมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แมตช์เลยในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับนอกจากนี้ในระหว่างการแข่งขันนะครับผู้เล่นก็ยังได้รับอนุญาตให้สวมหูฟังแปลภาษาเนาะซึ่งจะพัฒนาโดยบริษัทของพ่อเลโอและบริษัทมิคาเงะใช่ไหมแล้วก็ใช้ในศึก Neo Eco East League นี้ด้วยนะครับนี่ก็คือการประกาศของทางด้านเทเลสะและนัตสึกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนขึ้นมาว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนี่มันสุดยอดไปเลยนะมาสนุกกันเถอะแล้วเราจะได้เห็นว่า formation แต่ละทีมเนี่ยเขาจะจัด formation ยังไงนะครับแต่เดี๋ยวเราขอเริ่มไล่จากไนจีเรียนะ formation ของไนจีเรียเนี่ยโกจะเป็นอะบิมนั่นเองนะครับแล้วก็คู่กองหลังเนี่ยจะเป็นเอฟโกแล้วก็โอโบอาโบดานะครับคือโอโบอาโบนาเนี่ยเขาจะอยู่ซ้ายใช่ไหมเอฟโกจะอยู่ขวาแล้วก็แบ็คทั้งสองข้างก็จะเป็นโมโมดูนะครับจะอยู่ทางด้านขวาแล้วก็ไก ตะจะอยู่ซ้ายใช่ไหมแล้วก็คู่กองกลางตัวรับเนี่ยจะเป็นคาดิสนะครับแล้วก็จะเป็นเอเซเคียวนะครับที่จะเป็นคู่กองกลางตัวรับถ้าออกชื่อเสียงตัวละครไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็กองกลางตัวรุกจะเป็นคุโซะนะครับคือคนที่เล่นกับโอนาซีในวัยเด็กอะแหละแล้วก็ปีกทั้งสองข้างใช่ปะข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านอูมารุนะครับและข้างขวาจะเป็นเบนโลแล้วก็กองหน้าตัวเป้าจะเป็นโอนาซีนะครับนี่ก็คือ formation ของไนจีเรียนะครับที่เขาจัดมาก็คือแผนก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านญี่ปุ่นจะมาใน formation สาม สาม สอง สองนะครับคือโกก็จะเป็นกากามารุใช่ไหมแล้วก็กองกลางตัวกลางเนี่ยก็คือไอคุเป็นกัปตันนะครับแล้วก็กองกลางตัวขวาก็จะเป็นอาริวส่วนตัวซ้ายจะเป็นนิโกะนะครับแล้วก็วิงแบ็กจะเป็นจิกิริที่อยู่ขวาแล้วก็ฮิโอริอยู่ซ้ายนะครับแล้วก็กองกลางตัวต่ำเนี่ยจะเป็นคาราสึนะครับแล้วก็คู่ double ten หรือว่ากองกลางตัวรุกใช่ไหมจะเป็นทางด้านเลโอแล้วก็บาจิระและรวมถึงหน้าเป้าทั้งสองคนนะครับจะเล่นแบบว่าหน้าคู่ใช่ไหมจะเป็นลินแล้วก็อิซางินะครับที่ยืนอยู่หน้าเป้าคู่กันเลยเทเลซาเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถึงเวลาสร้างอนาคตใหม่ให้กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วนี่คือบทใหม่ของนักสู้บลูล็อกเริ่มต้นฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ กันเลยดีกว่าแล้วก็เป็นการปะทะกันระหว่างไนจีเรียแล้วก็ญี่ปุ่นที่เริ่ม kick off แล้วนะครับทางฝั่งไนจีเรียจะเป็นการเขี่ยบอลใช่ไหมโดยที่โอนาจิเนี่ยเขาจะเขี่ยไปให้กับคุโซะนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคุโซะเขากระชากหลบอิซางิได้นะครับและลินกำลังเข้ามาซ้อนใช่ไหมคุโซะเนี่ยเขาส่งบอลผ่านลินแล้วก็ผ่านเลโอซึ่งบาจิระกำลังจะไปดักนะครับแต่เบนโลเนี่ยเขามาดักได้ซะก่อนโดยที่คุโซะเนี่ยเขาได้บอกในการส่งบอลครั้งนั้นด้วยว่าสั้นที่สุดและเร็วที่สุดนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดในการส่งบอลและเบนโลเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าตรงนั้นสินะและเขาก็รับบอลจากคุโซะไปใช่ป่ะแล้วก็ turn หลบบาจิระซึ่งบาจิระเองเนี่ยคือเป็นสายเทคนิคอยู่แล้วยังมองว่าการหมุนตัวหรือว่าการ turn ของเบนโลเนี่ยคือมันหมุนตัวได้สวยมากใช่ไหมเบนโลเขาเลยได้บอกว่าโจมตีเร็วส่วนอาริวเองที่อยู่กองหลังเขาเลยได้บอกว่าการส่งบอลครั้งนี้เนี่ยมันดูละหลวมเกินไปนะไอ้หนูแต่บอลเนี่ยก็ยังมาถึงโอนาซีนะครับโดยที่โอนาซีเนี่ยเขาได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะตั้งแต่ฉันอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรแล้วและอาริวเขาเลยได้บอกว่าเอาละกัปตันของพวกเราถอยมาบล็อกกันได้แล้วไอคูเองก็เลยถอยมานะครับเพื่อบล็อกโอนาซีใช่ไหมไอคูบอกว่าความยืดหยุ่นของนายนี่มันดีจังเลยนะเพื่อนและโอนาซีเขาเลยได้พูดขึ้นมาว่านายเปิดช่องอยู่นะเพื่อนตรงนั้นยังไงล่ะพอหลังจากที่โอนาซีเขาพูดแบบนี้ใช่ปะเขาก็ยิงเข้าไปที่ช่องว่างที่เขาเห็นนะครับแต่นิโกะเนี่ยเขาก็ได้มาบล็อกไว้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยได้บอกว่าผมจะเป็นคนปิดช่องว่างทุกช่องเพื่อที่จะกำจัดศัตรูพืชเองครับแล้วโอนาซีเขาเลยได้บอกว่าสุดจัดไปเลยนี่หว่าเพื่อนคือเขาบล็อกโดยการใช้หัวใช่ไหมและหลังจากนั้นเนี่ยบอลมันก็ลอยไปหาทางด้านคาราสึนะครับคาราสึเขาก็ได้ใช้อกรับไว้ใช่ปะเขาเลยได้บอกว่าเอาละเรามาเริ่มกันเลยบลูล็อกสอง องจุดศูนย์ และเขาก็ส่งบอลไปข้างหน้าโดยที่เทเลสะนะครับเขาบอกว่าพวกเขาพลิกสถานการณ์กันได้แล้วครับบอลเนี่ยตกไปที่ฮิโอริโยแล้วฮิโอริโยเนี่ยเขารับบอลได้ใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถึงเวลาสวนกลับแล้วสินะครับและต่อมาเทเลสะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าแค่ต่อบอลกันไม่กี่จังหวะเนี่ยก็มาถึงแนวหน้าของคู่ต่อสู้แล้วบอลไปถึงอิโตชิลินแล้วและเขาเนี่ยก็กำลังเลี้ยงฝ่าไปทีละคนเนาะซึ่งฮิโอริเนี่ยมันส่งบอลไปให้ลินใช่ไหมลินก็เลี้ยงฝ่าไปคนสองคนจนมาเจอกับไอโอโบอาโบนานะครับมันเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าโอ้โหฉันไม่ให้นายไปหรอกนะฉันจะหยุดนายไว้ที่นี่ลินเองเนี่ยตอนนั้นได้เปิด vision ของนักล่าแล้วนะครับลินเขาก็เลยได้สวนมาว่าจืดชืดมากเลยนะนายฉันยิงบอลออกไปตั้งนานแล้วเฟ้ยโอโบอาโบนาเนี่ยมันก็เลยได้บอกว่าโอ้โหบอลที่นายยิงออกไปนี่มันโค้งสุดๆไปเลยว่ะเพื่อนซึ่งมันเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมของไนจีเรียอยู่แล้วนะแต่โอนาซีเนี่ยคือเขามาบล็อกได้ใช่ไหมและเขาก็เลยได้พูดคำเดิมของเขาแหละว่าไม่เป็นไรนะตั้งแต่ฉันอยู่ที่นี่แล้วแล้วเขาก็แบบบล็อกไปใช่ไหมบอลมันก็ไปกระแทกกับเสาแล้วมันก็เด้งออกไปเนาะเทเลสะแล้วก็นัสกินะครับผู้ประกาศทั้งสองเนี่ยเขาพูดพร้อมกันเลยว่าโอ้โหโอนาซีหยุดการโจมตีของญี่ปุ่นได้แล้วและนัสกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาต่อคนเดียวนะครับว่าทำไมเขาถึงไปอยู่ตรงนั้นได้นะแล้วก็นึกในใจว่าโมเมนตัมแบบนี้นี่มันอะไรกันเนี่ยและต่อมาเทเลสะเขาก็เลยได้เริ่มพูดต่อนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างโจมตีกันอย่างดุเดือดด้วยการโจมตีเชิงป้องกันอันยอดเยี่ยมแมตช์เปิดสนามนี้เป็นการปะทะกันอย่างดุเดือดของสองยอดทีมที่แข็งแกร่งบอลที่กำลังลอยอยู่บนฟ้าใช่ไหมอิซางิมันมองเห็นแล้วมันก็นึกในใจว่าไม่ฉันได้ก้าวข้ามมันไปแล้วฉันมองเห็นวิสัยทัศน์แห่งชัยชนะของพวกเราแล้วแล้วก็จบไปในตอนนี้นะครับคือไม่ได้เยอะมากเนาะแต่เราจะได้เห็นว่าทางฝั่งบลูล็อคเนี่ยคือเปิดใช้ vision กันสองคนเลยนะสำหรับกองหน้าทั้งสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นลินเปิดใช้ดวงตานักล่าแล้วก็อิซางิเนี่ยก็เริ่มเปิดใช้ meta vision ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าอิซางิเขาเห็นช่องทางอะไรในการทำประตูใส่ไนจีเรียในแมตช์นี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันละกันนะครับและเดี๋ยวเรื่องอื่นๆหรือว่าประเด็นอื่นเนี่ยเราค่อยแยกกันไปทำคลิปอีกทีหนึ่งเนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไปไว้